สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม เอ Trader และนี่คือรายการพี่โป๊ปน้องเบลล่าเวิลด์นะครับผม นะฮะเราก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุก วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะฮะไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นะหรืออาจจะมีพิเศษหน่อยก็ วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็มี ประเด็นที่จะมาคุยกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่ เป็น เอฟ ซี ของพี่โป๊ป แล้วก็น้องเบลล่านะครับรวมทั้งเป็น เอฟ ซี ของรายการของแอดมินด้วยนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะรวมทั้งนะฮะโดยเฉพาะเพื่อนๆที่ เข้ามาคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆเกี่ยวกับพี่โป๊ปกับน้องเบลล่านะครับต้องขอขอบคุณอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินจะมาพูดถึงควันหลงนะครับใน วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะครับ นะควันหลงที่ทำให้แฟนๆจับมาจิ้นนะฮะแล้วก็มีความสุขนะฮะกันทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะฮะว่าในช่วงวันวาเลนไทน์นั้นทั้งพี่โป๊ปกับน้องเบลล่าก็ได้ออกมาอวยพร เอฟ ซี นะครับ ให้มีความสุขในวันวาเลนไทน์นะครับแต่จุดที่น่าสนใจนะครับมันก็คือ ชุดที่ทั้งคู่ใส่นะฮะชุดที่ทั้งคู่ใส่นะครับเป็นธีมเดียวกันนะฮะเป็นธีมสีเดียวกันคือสีแบบ ออกชมพูหน่อยๆนอ่อนๆนะครับไม่ถึงชมพูนะมันออกสีเหมือน สี จะบอกว่าเป็นสีอะไรสีชมพูครีมๆนะฮะ หลายคนก็คงจะเห็นในในโซเชียลแล้วล่ะนะครับ ประเด็นนี้ก็คือว่า มันมีคนสงสัยนะครับว่าทั้งคู่นัดกันนะใส่สีนี้หรือเปล่าเพราะปกตินะฮะ ก็มันไม่น่าจะบังเอิญได้เหมือนกันขนาดนี้นะครับถ้าในความคิดของแอดมินนะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของแอดมินแอดมินคิดว่าทั้งคู่นัดกันใส่หรือเปล่านะครับนะฮะนัดกันใส่ว่าต้องเป็นสีนี้หรือ เอ่อทำการเลือกเฟ้นมาแล้วว่าต้องเป็นสีนี้แล้วก็ คุยกันว่าต้องใส่สีแบบนี้เพื่อสื่ออะไรบางอย่างหรือเปล่ากำลังจะบอกอะไรกับ เอฟ ซี หรือบอกอะไรกับ คนในสังคมหรือเปล่านะครับแต่ก็เป็นความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะครับทำให้ เอฟ ซี หลายคนจับมาแล้วก็จับมาเปรียบเทียบกันดูนะครับหลายคนก็จะเห็นภาพนะฮะที่อยู่ในโซเชียลนะฮะทั้ง Instagram ทั้ง Twitter นะครับก็ฮือฮากันไปเหมือนกันนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ พอจะทำให้ เอฟ ซี ของทั้งสองท่านเนี่ยนะครับชื่นใจขึ้นมาได้บ้างนะครับก็หลังจากที่ทั้งคู่นะครับละครก็จบไปแล้วแล้วก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายทำงานนะครับแล้วก็ยังไม่มี เอ่อเขาเรียกว่าอีเวนต์หรืองานที่เป็นงานคู่เลยทำให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี หลายคนนะครับก็อยากจะให้ทั้งคู่มาร่วมงานกันไม่ว่าจะเป็นงานโชว์ตัวงานพรีเซนเตอร์สินค้าหรือแม้แม้แต่ละครหรือแม้แต่หนังภาพยนตร์นะครับก็อยากให้ทั้งคู่มาร่วมงานกันอีกนะครับ ก็มีหลายกระแสหลายข่าวหลายอะไรนะครับ ทำให้ กระแสของทั้งคู่ ก็ค่อนข้างที่จะเบาลงไปหรือ drop ลงไปแต่พอมีวาเลนไทน์มาก็ทำให้ เอฟ ซี หลายคนใจฟูขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ยังมีกระแสยังมี ประเด็นให้พูดถึงกันอยู่โดยตลอดสำหรับพระเอกนางเอกมากความสามารถคู่นี้นะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าวันนี้แอดมินอยากจะถามเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ว่า เหตุไฉนเพราะอะไรนะเหตุไฉนหรือเพราะอะไรที่ อยากจะให้ทั้งคู่นะครับรักกันนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี คิดว่ายังไงทำไมถึงอยากจะให้ทั้งคู่นะครับระหว่างพี่โป๊ปกับน้องเบลล่าเนี่ยรักกันหรือจีบกันนะฮะเพราะอะไรนะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามาในใต้นะใต้ใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะครับมาพูดคุยกันนะครับว่า เพื่อนๆคิดเห็นว่านะที่อยากให้เขารักกันเนี่ยเพราะอะไรนะครับนะเหตุผลเพราะอะไรนะฮะ นะครับก็ลองเขียนกันเข้ามาดูนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็อยากจะอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆแล้วก็ตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆซึ่งแอดมินไม่ได้อ่านนานแล้วนะครับก็สะสมไว้นานก็ไม่ได้อ่านออกอากาศนะครับอยากจะเห็นความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับคู่นี้หรือความคิดเห็นอื่นๆนะเปิดกว้างสำหรับความทุกความคิดเห็นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแอดมินจะขออนุญาตไปอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับกันนิดหนึ่งนะครับ